มาชมกันต่อครับ คราวนี้จะเป็นคู่ โอ้มันแน่นอนฮะ P บวก C นะครับ P บวก C นี่เป็นคู่แบบสุดแข็งเลย เรายังอยู่รอบแบ่งกลุ่มนะ จากทีม Alcoholism โอ้โห แค่ฟังแค่ชื่อก็มึนๆแล้วฮะ Alcoholism จะพบกับ ทีมน้องมิ้น เนี่ยครับ อย่างที่เห็นนะครับ น้องมิ้นทางขวา Alcoholism ทางซ้าย แม่คู่นี้เจอกันแล้วก็มันแน่นอน ให้ กล้องจับอยู่นี่คือทีมน้องมิ้นนะฮะ P บวก C ที่เห็นอยู่นี่คือธนพัฒน์ตัน โอ้โห ตาละ ธนพัฒน์จับคู่กับธนพัฒน์ เอาอย่างนี้ดีกว่าง่ายๆกว่าตันกับ C จับคู่กัน นี่ครับที่เห็นอยู่นี่คือ C ครับธนพัฒน์ยี่สิบสามปีเท่ากันนะครับทั้งสองคน ส่วนที่เห็นอยู่นี่มีผูกจุกด้วยครับ คือคุณสุภกิจหรือว่าบอมนะครับสามสิบปี มาจากสระแก้วทีม Alcoholism อีซ้ายด้วยดิ จับคู่กับอูครับ อูสาตนันนะฮะ
สำหรับนักกีฬาประเภทมือ
เตชะมณีวงศ์
S นะคะ ตอนนี้คะแนนครบทุกสายแล้วนะคะ
ถ้าป๋าจำไม่ผิดนี่แบดแบร์นี่ได้ภาคอูทุกงวด
ขอให้นักกีฬาตรวจสอบผลคะแนนได้ในลิงก์ที่ ไลน์ BADBEAR หรือ Facebook แบดแบร์แบดแบร์ไทยแลนด์ลีก
ผลงานล่าสุดของทางฝ่าย Alcoholism ก็คือรองชนะเลิศแบดแบร์ครับ
เราให้เวลาในการตรวจสอบคะแนนเพิ่มอีกห้านาทีนะคะ เป็นเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที
ขณะที่คู่ของน้องมิ้นนี่ยังไม่เคยได้รับรางวัลจากแบดแบร์นะครับ
หลังจากนั้นเราจะไม่รับแก้ไขใดๆทั้งสิ้นนะคะ ขอให้นักกีฬาประเภทมือ S นะคะ ตรวจสอบผลคะแนนของตัวเองนะคะ โดยดูจากลิงก์ที่อยู่ใน ไลน์ BADBEAR หรือลิงก์ที่อยู่ใน Facebook BADBEAR THAILAND LEAGUE เราให้เวลาในการแก้ไขผลคะแนนถึงเวลา
ก็มันแน่นอนนะฮะคู่ P บวก C เนี่ย
สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที
โค้ช
หลังจากเวลาดังกล่าว เราจะ รับการแก้ไข
คนที่หันหลังชุดขาวนี่ก็อูครับศาสนันเจ้าประจำแบดแบร์อยู่แล้ว
ฮะ ใช่
กับสไตล์ตีแบดเปิดเสื้อเปิดพุงไปด้วยครับ สักพักเดี๋ยวพอเหนื่อยมันจะเปิดพุงวันนี้
ฮะ <laughs> จริงเหรอ
ประจำครับเดี๋ยวดู character ส่วนตัวเขา
เพื่อเพื่อ เพื่อให้หายเหนื่อยหรือเพื่อระบาย
ระบายความร้อนระบายความร้อนในถังน้ำมัน
อ๋อระบายโอ้โห มันช่วยได้เหรอ
ช่วยได้
จริงอ่ะ
ช่วยอูคนเดียวนี่แหละ
ช่วยอูคนเดียวนั่นดิ นี่น่าจะเป็น นัดท้ายๆของรอบแบ่งกลุ่มแล้วเดี๋ยวก็จะหมดแล้วก็จะเข้าเข้ารอบรอบน็อกเอาท์แล้วครับโค้ช
ครับ ใช่ครับ
ก่อนนักกีฬาไม่ต้องรอนานจนเกินไปนะเท่าที่เห็นนะแล้วก็คุยกับหลายๆท่าน
ใช่ ทางฝั่งของเสื้อสีน้ำเงินนี่ผมไม่แน่ใจใช้ชื่อทีมสิริภูลป่ะ
เอ่อน้องมิ้นเปลี่ยนมาเป็นชื่อน้องมิ้น
อ๋อเป็นน้องเพราะว่า เพราะเจ้าซีนี่เป็นลูกของรุ่นน้องผมเองเสื้อสีน้ำเงินที่หันหน้าเข้ามาทางจอตอนนี้นะ
อ่า ครับ
มือขวา
ครับ
ส่วนมือซ้ายนี่คู่น่าจะคู่กับตั้น
ใช่ครับ
น่ะตั้นนี่ก็เป็นเด็กเก่าที่เมื่อก่อนอยู่ทีมแกรนูล่าด้วยกัน
อ๋อ
นะครับ
แต่น้องๆน้องเขาก็เป็นเอ่ออายุยังไม่เยอะนะฮะยี่สิบสามปีทั้งคู่
ใช่ครับอดีตนักกีฬาแข่งขันนะครับ
อ๋อ งั้นป๋าก็อยากจะบอกว่าโอ้เอ็งเหนื่อยแน่
แน่นอนเพราะอูน่าจะผู้ใหญ่สุดมั้ง
สามสิบเท่ากันฮะทางฝั่งแอลกอฮอล์แต่ชื่อทีมก็ดีมากนะเหมาะกับโค้ชนะ
อ่า แอลกอฮอลิซึม
ถ้าโค้ชถูกถ้าโค้ชจะเล่นนะไปอยู่ทีมเขาเนี่ยแหละ
มันให้ผมเป็นหัวหน้าทีมด้วย <laughs> ขอบพระคุณ
เอาครับเกมเริ่ม เอาดิโอ้ยแบ็กสวนซ้ายนะครับ
อ้าวไม่เสียเปรียบนะขวาคนซ้ายคนเหมือนกันเลยนะ
เอาเหมือนกันเลยนะฮะ
อ่าเพราะฉะนั้นนี่ต้องระวังครับ โหตั้นนี่ไม่เจอนานนี่หลายปีเมื่อก่อนหน้าเรียวกว่านี้เยอะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ตั้นหรือซี
ตั้นตั้นตั้นมือซ้ายตั้นครับเสื้อน้ำเงิน
อ่าอ๋อ
ซีมือขวา
ลำดับต่อไปเป็นการแข่งขัน
สวยงาม
เมื่อก่อนตั้นนี่
ประเภทมือ
หน้าเล็กกว่านี้เยอะนี่อ้วนขึ้นเยอะโตแล้วโตเป็นหนุ่มแล้ว
ไม่ใช่ที่ทรงผมหรือเปล่า
โตเป็นหนุ่มแล้ว ไม่ต้องดูทรงผมมาดูด้านข้างเนี่ยแก้มเป็นพวงเลย
ร้อยยี่สิบห้า
<laughs> แหมผมพยายามช่วยนะ
ประเภท
ไม่ต้องช่วยฮะไม่ทันแล้ว
ทีมแบดมินตันคลับบายก้นแอนด์ตะวัน คุณพรนิชาและคุณ
สองศูนย์
พบ เอส
ซีนี่ข้างหลังนี่มีฉายาเลยนะ
ครับ
และคุณ
ซีตีเสีย
ศิว
อุ้ย
การแข่งขันในสนามที่สาม
อุ้ย อันนี้
เก
นี่มันหลานมันหลานผมผมแซวได้
เขาเดี๋ยวก่อน เขาไม่ได้เขาบอกว่าฉายาเนี่ยไม่ได้มาจากโชคช่วยนะ
มาจากผมตั้งนี่แหละ
<laughs> มันมาจากเราเป็นอย่างนั้นจริง
มาจากเรื่องจริงไง เดี๋ยวดูเสียไหม
ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ
ๆเลี้ยวอีกแล้ว
ประเภทมือ P บวก C
นี
โอ้โหหลอกตั่ด
ไม่เสียนะได้คะแนนด้วย
สุดยอดสุดยอดซีซีไม่เสีย
ไม่ค่อยอยากจะเจอเท่าไหร่ผมไม่ค่อยอยากจะเจอซีเท่าไหร่เพราะว่า
ทำไมครับ
มันเจอมันชอบเรียกผมเจกน้ำอ่ะ เรียกถ้าผมไม่มีแรงเดินเลยอ่ะ
ดูดิโอ้ยตายตายตายเอ้าไม่ไม่ไม่โอ้โหตกใจเลย
อุ้ยไต่เน็ตอ่ะ เฮ้ยเกือบข้าม โอ้ตั้นวางไว้นี่ไต่เน็ตเลยนะครับ
ใช่ครับยอดเยี่ยมมากโอ้โหห้าศูนย์แล้วโค้ช ไม่รู้จะไหลเขาเรียกว่าไหลไปในนี้เลยอะ ไหลเป็นน้ำฝนเมื่อวานเลย อ้าวแต่เสิร์ฟเร็วแล้วก็เสิร์ฟเสียนะครับไล่มาห้าหนึ่งต่อห้า โอ้โหแบ็คแฮนด์เกี่ยวลงมาดีมากครับโอ้โอ้ อยู่ครับอยู่ตบมาแล้วตั้นรับแรงเกินออกหลัง สองต่อห้า เสิร์ฟติดเน็ตอีกแล้ว หกสองครับ โอ้โห บอมจะประกบลูกนี้ครับติดเน็ตเองครับสุภกิจ เจ็ดสองโอ้ยโอ้
เนี่ยผมจะถามป๋าอยู่พอดีเลยว่า
ว่า
เมื่อกี้ อี คิว อี คิว ชื่อเล่นเหมือนกันนะป๋าบอกว่าเรียกชื่อจริงดีกว่าอ่ะผมอนุญาตให้ป๋าเรียกชื่อจริงทีมนี้เนี่ยที่กำลังเสิร์ฟเนี่ย
เออ แม่ เออธนพัฒน์รับฮะ
ใครว่าอ่าว่าใครเป็นคนทำแต้มอ่ะยังดีเขาไม่อยู่ตรงข้ามกัน
นั่นนะดิ เดี๋ยวเดี๋ยวผมพากให้ดูครับว่าจะต้องพากยังไงเวลาเจอเคสแบบนี้นะฮะ
อ่า ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมจะเรียนรู้ไว้ครับ
เอาอูเอาอีกแล้วตามอยู่นะนั่น เอาฮะธนพัฒน์เสิร์ฟฮะ ธนพัฒน์สวน ธนพัฒน์กดไปทิ้ง โอ้โหมีธนพัฒน์หลอกหน้าไม้
อุ้ย แล้วเนี่ย
ธนพัฒน์ตบ
แล้วเนี่ยมองไม่เห็นเหรอ ธนพัฒน์หายไปคนหนึ่ง
ชื่อเขาเหมือนกันเลยแต่เขียนคนละแบบ
สะกดคนละแบบ
โอ้โห โอ้ยเอาไม่รอดไม่รอดอยู่ดีครับซี แต่ก็ยำนำห่างนะสี่ต่อสิบเท่านั้นเอง สวยมาก ได้ครับ
อืม
ก็ครึ่งเกมครับนำไปสบายๆนะฮะ
ต้องบอกว่าทาง
ธนพัฒน์กับธนพัฒน์
อ่าทางทางคู่เด็กนะครับทำได้ดีกว่าเรามาดูสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีในรายการนี้กันดีกว่าครับ
ครับ
ตัวแรกเลยป๋า แม่มังกรซีฟู้ด
ครับ
นี่เราสองคนยังไม่ได้ไปลองกันทีนะ
เดี๋ยวลองเดี๋ยวเดี๋ยวผมเลี้ยงเดี๋ยวผมเลี้ยง
เดี๋ยวต้องไปเดี๋ยวต้องไปลองซะหน่อย นะแล้วก็ซูเปอร์ฟู้ดครับอาหารเสริมโนล่า
โนล่าฮะ
นะครับ ใครไม่แคร์
แต่ we care
นี่อันนี้ผมจัดให้ป๋าคนเดียวนะว่าป๋าเสียงนุ่ม ต่อไปครับอิชิอิจิเมชิ
อิจิมิชิ
ภัตตาคารอาหารญี่ปุ่นน่าทานมาก
น่าไปเหมือนกัน
อาร์ เอส Trophy ครับเจ้าประจำครับ
ครับ
แล้วก็เพลินครับบายพัฒนรัตน์นะครับ
ครับ
เลกิเซ่อ่าอันนี้ทำอะไรบ้างนะ
หลอดไฟก็มี
มีหลายอย่างนะ
ป้ายไฟก็มี
ครับ นะ มาชมกันต่อครับ
สิบเอ็ด ซี ต่อครับ โอ้โอ้โหโอ้ใส่ทีเดียวอยู่เลยฮะ หนักหน่วงใช้ได้เหมือนกันครับโอ้ โอ้ไม่รู้ เมื่อก่อนหนังจีนผมเคยบอกยังมีอยู่คนหนึ่งชื่ออูไม่รู้
นะ คุ้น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 
ใช่ อูไม่รู้แต่ในเรื่องราวในวงการยุทธจักรเนี่ย
อ๋อโอเค
แม่งรู้ทุกเรื่อง
ใช่ใช่ใช่เขาเป็นผู้รู้
ใช่
ใช่ใช่
แต่ก็ชื่ออูไม่รู้
ใช่
อันนี้อูไม่ตบ ตบครับขอไป เอาครับทิ้งไปอีกครับเป็นสิบสองต่อห้า สีเสิร์ฟ โอ้ยออกนิดเดียว ฝั่งนู้นนี่ลุ้นด้วยสายตาแล้วนะครับได้แต้มครับ หกต่อสิบสองบอม เอาสิครับเจ็ดสิบสอง
สตาร์ทเครื่องไล่มาแล้วครับ
เพิ่งจะสตาร์ทเพิ่งหากุญแจเจอเมื่อกี้ เอาสิครับแปดสิบสองเพิ่งหากุญแจเจอจริงๆด้วย
โอ้โห ฝั่งนี้ใครเสีย
เออซีเสียเฮ้ยเฮ้ยโอ้โค้ชไปบูลลี่อ่ะ
หลงเหลี่ยม หลงเหลี่ยมแล้วป๋าหลงเหลี่ยมผมแล้ว
โอ้ ย โอ้ยเข้าฉายอ้าวซี
ซีตีเสียไง
โอ้ no why you do that
เอาแต่เขาน่ารักนะครอบครัวเนี้ยน้องซีอ่ะ
ครับ
พ่อก็ชื่อ เอ
อุ้ย
แม่ก็ชื่อ บี
แฮ่
จริงๆไม่ได้พูดเล่น
จริงอ่ะ
จริงๆกับบ้านบ้านเขาอยู่หลังบ้านผมเลย
ถ้างั้นน้องซีก็ต้องชื่อดีดิ
ไม่ใช่ผมกำลังนึกอยู่น้องคนเล็กชื่ออะไร
ตายแล้ว
แล้วน้องชายของ เอ อ่ะพ่อเขาอ่ะ
ครับ
ชื่อ เอ็ม
อัจฉริ
อ่ะจริงๆตีแบตหมดเลย
อืมชื่อเป็นตัวอักษรหมดเลย
ถูกต้องครับ
อ่าเอากลับมาได้หนึ่งแต้มครับหนึ่งคะแนนจากลูกตบของซี โอ้โหสวย
โอ้ย ได้ซ้ายของตั้นบล็อกไว้อยู่ครับลูกนี้
สวยสวยสวย
ไม่ปล่อยให้ลูกผ่าน
สิบสี่ต่อเก้า อยากขึ้นง่ายนั่นไงฮะ
เน้นเกมบุกครับทั้งฝั่งคู่ของตั้นกับซี
ใช่
เอาพลังหนุ่มมาสู้
ยี่สิบสามกับสามสิบนะฮะ
เมื่อกี้ไม่รู้สัตนันอูสัตนันเปิดเสื้อระบายความร้อนยังไม่รู้
ยังครับยังยังยังไม่ร้อนยังไม่ร้อนนี่โอ้โห
ยังไงนะร้อยพักเกมก่อน
ไม่ได้เปิดแล้วฮะเพราะฝั่งน้ำเงินนี่เร็วเหลือเกิน
น่าจะต้องถอดเลยแหละเปลี่ยนตัวใหม่เลยตัวนี้เปียกหมดแล้ว
นั่นน่ะดิ เซเลยสิบหกต่อเก้าครับ เอาขึ้นให้บ้าง โอ้เลี้ยวสวย
ว่างโอ้ยังไปทันน่ะ
ยิง ย้ำดีมากครับซ้ำไปดอกหนึ่ง
นี่ถ้าได้ชุดเล็กๆใหม่สักสามคะแนนนี่มีโอกาสเลยนะ
ได้ลุ้นครับได้ลุ้น
มีโอกาสเลย เกมจะยิ่งสนุกขึ้นครับ
แต่ว่าถ้าจะตบใส่ต้องตบใส่ธนพัฒน์นะฮะฝั่งนู้นน่ะ
คนไหนอะ
<laughs> เนี่ยโอ้โหโดน
ทอพุทธเท่าสะกดโอ้ไม่ได้เลยเอาพอพานเลยดีกว่าพอพานหรือพอพออะไรนะ พอพานเอ้ยทำไมผมผม แล้วผมจะเรียกพออะไรอีกอะ
เออก็พอพานไง พอสำเภาเหรอ
เออ ไม่ดีนะเดี๋ยวนี้พอ พวกเราอยู่กับสมาร์ทโฟนมากไปและใช้พิมพ์โดยที่ไม่ใช้เขียนน่ะ
ใช่ครับ
มันทำให้แบบว่าเออนึกอะไรไม่ค่อยออกเลยอย่างงี้
เราจะนึกชื่อไม่ออก โอ้ย้ำลูกนี้น่าจะออกใช่ครับหัวหัวโขกเน็ตเป็นหนึ่งดอกออกแน่นอน
จริงๆเก่งจริงอูโขกเสาสิ อูโขกตะข่ายทำไมอ่ะเออ
ไม่เจ๋งนะฮะ
โขกตะข่ายไม่น่าจำหรอกอู
ไม่เจ๋งไม่เจ๋ง
ให้โลกจำอูโขกเสาเลย
นี่ไงนี่ไงโค้ชอย่านะอูโมโห
เฮ้ย
เป็นไงตบเป็นแต้มนะฮะ
อูไม่รู้
อืมอูไม่รู้ตบเป็นแต้มนะครับ สิบเอ็ดต่อสิบเก้า โอ้โหสวย โอ
อุ้ย
้
เหมือนออกอ่ะ
ยออกครับ
นิดเดียวเอง
ครับ
สิบสองสิบเก้า
สิบสองสิบเก้า โอ้โหรับดีเหลือเกินยี่สิบสิบสอง โอ้รับลูกเมื่อกี้ดีมากฮะหลงไงครับ
แปด game point เลยครับ
น่าจะออก
โอ้เรียบร้อยเลยครับเกมแรกเป็นของดับเบิลธนพัฒน์ก่อนนะครับ
ดับเบิลนะครับ
อ่าเดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งครับ
รอบ สามสิบสอง ทีมเตรียมตัวลงทำการแข่งขันต่อได้เลยนะคะ แมตช์ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ประเภทมือ P บวก C แบ่งกลุ่มรอบที่สาม มอมแมมและ เจ เจ ที คุณภัทรจารินและคุณบ๊อบ พบเอสยาม คุณเขมชาติและคุณสุพจน์ ลงทำการแข่งขันในสนามที่ สิบสอง กรรมการพี่ตุ้ม แมตช์ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ประเภทมือ P บวก C แบ่งกลุ่มรอบที่สาม ทีม มอมแมมและ เจ เจ ที คุณภัทรจารินและคุณบ๊อบ พบเอสยาม คุณเขมชาติและคุณสุยศ ลงทำการแข่งขันในสนามที่ สิบสอง กรรมการคุณตุ้มค่ะ
มาชมกันต่อในเกมที่สองครับ
โอ้โห รับ สะบัดเบี่ยงหลอกนิดเดียวเองฮะซีทำได้ดีมาก
นี่ครับ
สวัสดข้อมือกระแทกออกมันโดน
มีคอมเมนต์เข้ามาแล้วครับจากคุณถ้าผมอ่านผิดบอกหน่อยนะ
ครับ ใครมาด่าโค้ชอีกครับ
คุณเวฟล็อกไม่ด่าไม่ด่า
อ๋อไม่นะ
คุณเวฟล็อกเขาบอกว่าเท่าที่ดูแบตเว็บมาเนี่ยแบตแบร์มือตรงปกจริงๆสู้กันสนุกที่อื่นๆนี่หมกกันยับเลย
อ๋อ
ตบมืออ่อนคว่ำเลยครับ
อ๋อเหรอฮะ
อ่า
เกสรตันจิตและคุณนันทพจน์ขุนวงศ์
ที่นี่ไม่ขายห่อหมก
บี ซี
อืม
ที่นี่ขายขนมจีน
อืม
เกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยว
ขอให้นักกีฬาที่มีรายชื่อดังต่อไป
ใส่กันเต็มเต็ม
ที่โต๊ะกรรมการ
ไม่งั้นไม่มัน
อุปกรณ์ตอนนี้ได้เลยค่ะ
ไอ้ยา
ขอให้นักกีฬา
โอ้ก็พยายามจะไม่ขึ้นแล้วนะพยายามจะวาง
อะอย่างคู่นี้ถ้าจะดูว่าทางฝั่งของทีมแอลกอฮอลิซึมเป็นรองอ่ะก็ไม่ได้มากนะเป็นรองตรงไหนเป็นรองตรงอายุแค่นั้นเองอะถ้าพูดตรงๆอ่ะ
ไม่มาก ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
เพราะคือคือเลเวลเกรดเดียวกันอ่ะ
ใช่
สามเท่า
แต่ฝั่งนู้นได้สดไงเพราะว่าเพิ่งแบบยี่สิบสามเงี้ย
อ่าใช่ครับ ใช่ใช่
ตีห้าเกมยังไม่เหนื่อยเลย
ใช่ เกมที่หกมันไม่มีแรงเล่นเลย เพราะมันมีแม็กซิมัมแค่ห้าเกม
ดูดิ ดูซีเลยนะ
ซีตีเสีย เดี๋ยวค่อยดูดิ
ซีใส่เต็ม
เดี๋ยวมันซ้อนมอเตอร์ไซค์มาหาผมแน่เลยเย็นเนี้ยหรือไม่ก็พรุ่งนี้
ตบหายครับซีบอก เฮ้ย
โอ้โหตั้นหลบเลย
ออกครับ
หลบลูกแบตอย่างกับหลบลูกระเบิด
ออกไปเยอะเลยฮะโอ้ต้องเร่งหน่อยนะไม่งั้นไม่ไหว
แต่เสิร์ฟดีนะถือว่าซีเสิร์ฟได้ดีน้ำหนักโอเคเลยครับ
สวัสดีสวัสดี
ปล่อยลูกได้ดี
แต่แต้มนี้อู๋ก็คืนดีครับซีพยายามจะขึ้นหนีมือก็เลยออกข้างไป เอาอย่าให้เขาทิ้งสี่ต่อห้าไล่ไป เป็นรองอีกแล้ว โอ้โห
แมตช์ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ประเภทมือ เอส สายบนรอบน็อกเอาท์ ส
โอ้โห
โอ้โห ขึ้นแต่ละที
คุณแอดดี้มณีรัตน์และ
เฮ้ยน้องทุบพี่กระเด็นตลอดเลยนะโอ้โหธนพัฒน์เอ้ย
ธนพัฒน์ขวา
เทคด้วยนะแล้วกดมาครึ่งขอนี่ไม่ต้องรับแล้วครับเจ็ดสี่
กรรมการพี่โน แมตช์ที่หนึ่งร้อยสามสิบสาม
โอ้โหดูแบ็ค
โอ้ยเลี้ยวแรงไปนิดเดียวครับลูกนี้
ทำไมไม่แยบ
คุณแอดดี้และคุณ ห้าเจ็ด องค์ชายทองแข็ง
คะแนนตอนนี้ห้าต่อเจ็ดนะครับ สกอร์ที่อยู่บนซ้ายนี่ยังไม่ใช่นะครับ
ใช่ครับห้าเจ็ด
กรรมการพี่โน
ออกไหม
เหมือนดีอ่ะเนี่ยครับ
โอ้ดีครับ
เป็นแปดต่อห้า อือหื
โอ้หลงหลงโอ้หยุดกึกเลยครับ
อ ลูกนี้ถ้าเป็นผมนะตั้นไม่ต้องเดินมาขอโทษนะ ไม่ต้องอ่ะยกมือขอโทษไม่ต้องขอโทษโอ้โหทำขนาดนี้
เนี่ยโอ้เซโอ้เซไปนู้นเลยอ่ะ
เออ ทำขนาดนี้ไปขอโทษทำไมอ่ะ
โอ้ย น่าเอาคืนเป็นยังไงอ่ะรับได้ปะล่ะ
โอ้โห โอ้เอาคืน
รับได้ปะล่ะ
รับไม่ได้นะมันออกอ่ะ
เออ
ออกไกลด้วย
โอ้โห เป็นรองเอา โอ
โอ้โหนี่ตกยาวครับยาวเกินไป
้ย สิบเอ็ดห้าขึ้นเกมสองครับเป็นฝ่ายธนพัฒน์ครับดับเบิลธนพัฒน์นำ
ขณะนี้เวลาในการแข่งขันนะคะเราเร็วกว่าปกติประมาณสิบนาทีนะคะเราจะรันตามเวลาที่เกิดขึ้นจริงขอให้นักกีฬา standby ด้วยนะคะ ขณะนี้เวลาในการแข่งขันเราเร็วไปประมาณสิบนาทีนะคะขอให้นักกีฬา standby ฟัง เรียกชื่อ ลงแข่งด้วยนะคะ
โอ้ยเข้าตัดเสิร์ฟช้าไปนิดนึงครับอูลูกนี้ อูศาสตนันนะครับ ลงครับลูกนี้ ตบทะลุเข้ากลาง
อ้าว
ยังไงอ่ะผมเห็นลงนะ
เอาได้ได้ผมเห็นลง
แสดงว่าอะไรจัดไม่ทัน แต่ว่ายังไงครับไม่เป็นไรครับแชมพายก็
ได้ได้
ตัดสินให้ครับว่าลง
ต้องไล่มาหน่อยนะตอนนี้มันไกลไปฮะ สวยงาม
เนี่ยจะไล่ทันก็ตรงที่ว่าทางฝั่งของทีมน้องมิ้นนะออกลูกประมาทแล้ว ถ้าตอนนี้นะออกลูกประมาทไปนิดนึงโดยเฉพาะตั้นนะ
อืม เจ็ดต่อสิบสองอ้าวตัดกลับมาเป็นแปดต่อสิบสองครับได้ไปหนึ่งแต้ม ได้ไปหนึ่งแต้มนะฮะ เหลือสี่แล้วตอนนี้เหลือสี่แล้วแค่สี่ นั่นไงเอาแล้ว
อ่าเปิดพุงยัง
เปิดแล้วเมื่อกี้
บอกแล้วเนี่ยระบายความร้อน
สามารถเช็คคะแนนได้เลยนะคะ
โอ้
เป็น character
เออจริงด้วยฮะ
สามารถเช็คคะแนนได้เลยนะคะ
แปดต่อสิบสอง อุ้ย อุ้ยได้ทดเน็ตช่วยนะครับทำให้เสียจังหวะ
คะแนนก่อนได้เลยนะคะสำหรับนักกีฬาประเภทมือ
อ้าวรอเหรอนะ
ไม่ได้รอผมว่าเสียง่ายไปครับ เหมือนก็ตอนแรกเลยที่ได้คะแนนเป็นชุดอะเพราะมาจากเกมบุกถูกไหม
ครับ
ตอนนี้ไม่ทำเกมบุกออกเป็นเล่นลูกจังหวะสองจะหลอกไงจะหลอกวางเอาสวยๆไง มันกลายเป็นทางฝั่งนี้ไม่หลงอ่ะ
เมื่อกี้ถ้าจะไม่เป็นสิบสองเจ็ดนะ
ใช่ คือทีมน้องมิ้นท์ได้คะแนนจากเกมเร็วเกมบุกพอมาดึงช้าก็เข้าทางของทางแอลกอฮอลิซึมเนี่ยเพราะแอลกอฮอลิซึมนี่เวลาตึงๆนี่ช้าอยู่แล้วถูกไหม
อืม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
เออเวลาขยับช้าอยู่แล้ว
เดี๋ยว ตึงๆนี่อะไรตึง
ตึงๆอ่ะ
กำลังมึนๆอะไรอย่างเงี้ย
แอลกอฮอล์กำลังสูบฉีดเลยอ่ะ
อ่า ล้นครับ เนี่ยฮะพอให้ไล่มันนิดนึงแล้วก็ขยับนิดนิดหน่อยฮะ สิบสี่สิบนะครับ
นี่ผู้จัดนี่คุณไพศาลคุณโทนั่งวางแผนกับคุณกิ้วคุณอลิศตั้งสองชั่วโมงครึ่งแล้วมั้ย
ครับ ฮะใช่เหรอ
วางแผนกันอยู่
ใช่นั่งวางแผนเหรอ
เออ
หรือว่ายังจกไม่หมด
วางแผนอยู่ว่าจะเล่นงานผู้บรรยายสองคนนี้ยังไงดี หลงไหม
ออกดีครับ
โอ้ตั้นไม่ต้องยกมือไม่มี challenge ครับ
ประเภทมือเอสสายบนรอบน็อกเอาท์สามสิบสองทีม ทีมเอ็มหยอง
สิบห้าสิบสอง
โอ้ เมื่อกี้คะแนนไปขึ้นก่อนหรือเปล่า
เหรอ
แบบคือเขาเห็นว่าลงคะแนนไปกดสิบสองหรือเปล่า
อ๋อเหรอ
อ่าจริงๆมันต้องเป็นสิบห้าสิบเอ็ด
ถ้าถ้างั้นก็ต้องสิบห้าสิบเอ็ด
ครับ
ที่หนึ่งร้อยสามสิบหกประเภทมือเอสสายบนรอบ
ตอนนี้กำลังเถียงกับกรรมการอยู่นะครับ
ทีมเอ็มหยองคุณอานันท์และคุณรังสิมาพบแบทเทพคุณพิสิทธิ์และคุณพัทดล ลงทำการแข่งขันในสนามที่หนึ่งกรรมการที่แถว แมตช์ที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดประเภทมือเอสสายบนรอบสามสิบสองทีม ทีมนิวเวแบดมินตันและมาดามจูดี้
อ่า ถูกต้องแล้วฮะสิบห้าสิบเอ็ด
คุณธัญ พันธวัฒน์และคุณวรจักรพบ
อุ้ยแหมลังเล
คุณยิ่งยศและคุณณัฐพงศ์ ลงทำการแ
รับดีมากครับ
ทันไหมไม่ทันครับ
ไม่ทัน
สั้นเหลือเกิน
อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรนะรับไม่พ้นมือหน้า
ใช่
อืม
รับแหลมไปนะครับเลยโดนดักได้
สิบหกสิบเอ็ดแล้ว
โหนี่เสิร์ฟลูกปั่นเลยนะ แต่ไม่ข้ามครับ เสิร์ฟอีกทีนึงไม่ข้ามอีกเสียสองคะแนนเลย
เอาอีกที <laughs>
ซีบอกเก็บน้ำเกียรติอะไรซีไปเนี่ย เปล่าหยอกเล่น
โอ้โหสวย สิบเจ็ดสิบสองเร็วกว่านะเร็วกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะฮะคู่น้ำเงินนี่
ใช่ครับ ธรรมชาตินะของเด็กอะนะ
ใช่
ออกเยอะเลยครับ เล่นยากไปหน่อยลูกนี้ตั้น
อื้อหื
โอ้ยอู
อพี่อู
เอาหัวโขกตะข่ายอีกแล้ว บอยโขกเสา โขกตะข่ายมันไม่ซึมเข้าไปหรอก
เออไม่จำไงมันไม่จำ เอาเอากลับคืนเหมือนกัน
โรคติดต่ออ่ะเอาอีกที
อีกแล้วนี่เสียอีกสองแต้มเป็นสี่นะ
เสียอีกที เสียอีกทีสี่คะแนนนะ
สี่แต้มนะฮะ
เขาไม่ให้ลอง
โอ้ย สิบสี่สิบแปดนะครับเอาอะไรกันเนี่ยเสียกันอยู่ตรงนี้ครับ
ช่วงเบรกเกมครับ
นั่นไงเช็ดมือเฉยเลย ไม่รู้ว่าผมเช็ดก่อนนะผมขอเบรกนิดนึง ถูกต้องฮะอันนี้เป็นแท็กติกนะครับ จังหวะกำลังเสียเสียไม่รู้ครับ โอ้โหรับดีมาก เอา เอา
ต้องโหนขึ้นไปทุบครับอู โอ้ยลูกนี้ซีกะเอาเนียนกะเอาชิดเลยอ่ะ เพราะว่าถ้าสูงมาเพียงนิดเดียวบอมโผล่เข้าไปจะแยบแล้วอ่ะ
ใช่เขาเขามาจ้องหน้าอยู่แล้ว ดูฮะดูอีกครั้งหนึ่งปึ๊กเนี่ยบอมอยู่ตรงนั้นไง สิบหกสิบแปดเอาดิครับ สูสีดูดี จะเป็นยังไงบอมเสิร์ฟให้ดีแล้วกันนะฮะอย่าไปเรียนแบบซีนะครับ เอาเสิร์ฟดี
ป๋าเอาเขาด้วยเหรอ
เอาเขาด้วยเอานั่นไงล่ะ
<laughs>
สิบเจ็ดสิบแปดเว้ยเฮ้ย เอาไว้รุ่นใหญ่มาเว้ย อ่าแปลว่าเดี๋ยว ตั้นกับซีแท็กติกเช็ดเช็ดมือไม่ได้ช่วยฮะโดนเขาไล่มาอยู่ดี
ใช่ เปลี่ยนมาใหม่ต้องมาใช้ผูกเชือกรองเท้า
เอา เอา
เอาสิเอาสิ
เอาไงเป็นงั้นไป
เนี่ยพอโดนไล่มาแล้วกดดันตัวเองครับ
จริงนะจริงนะเด็กด้วยนะ
จริงๆ
มันจะมันจะ unforced error เองนะ เอาละความเก๋าได้เปรียบแล้วตอนนี้บีบี้กันขนาดนี้
ดึงให้เช้าอย่างเดียวอ่ะทางฝั่งบอมกับอูอ่ะ
โอ๊ยไม่ดีโอ้โห
อ๋อตรงนี้โด่งไปครับ
ไปขึ้นลูกนั้นนะนะ
ใช่ครับ ถ้าเกมนี้ทางฝั่งทีมน้องมิ้นท์น่ะตั้นกับซีไม่ได้จะเสียดายมากเลย
ถูกต้องถูกต้อง
เพราะดูจากเกมแรกอะเป็นต่อเยอะเลย
เยอะเยอะแล้วเกมสองก็นำมาตลอดด้วย
อืม
แต่นี้นำอีกครั้งครับธนพัฒน์ครับ double ธนพัฒน์ สิบ ยี่สิบแล้วฮะ โอ้ ขึ้นแรงเกินน่ะ ได้ไม่ได้ครับ match point ยังไม่ได
รับ้ดีครับไอ้รับไม่ดีครับลูกนี้ ถือว่าตบดีครับอูกัดฟันหน่อยครับ
ฮึดนิดนึงโอ้ยเปิดเสื้อหนึ่งที
อืม ถ้ากัดฟันแล้วยังไม่ไหวกัดลิ้นไปเลยครับ
ดูครับยี่สิบเท่าได้ไหมโอ้โหมันรับดีเหลือเกินอ่ะ
อุ้ยโด่งอ่ะ ขึ้นมาแล้วบอมต้องใส่ครับ อูต้องวางก่อนบอมต้องใส่อีกทีนึงเบาไม่ได้ถ้าเบาน่ะถ้าเบาโดนเบียดเลย
อุ้ย นี่ไงโอ้ยทำไมไม่กดไปก่อน
นะถ้าเบาโดนวางเลยครับ โอ้โห้
โอ ไม่กด
โอ้พุ่งไปชนกับเอบอร์ดเปล่าเนี่ยภาพช้าเดี๋ยวดูสิ
<laughs> เปล่าเปล่าเขาเสียใจ
ใช่เหรอ
เขาเสียดายเฉยๆนี่ไงไม่ชนเขาเสียดายเฉย
อ๋อนึกว่า นั่นไงเห็นเซอร์วิจัสมองด้วยไปโดนเอบอร์ดเปล่า
เปล่า
โดนเอบอร์ดโดนเอบอร์ด
เอบอดมันเบาๆไม่มีอะไร
ไม่ใช่มันมีกล่องลูกแบดอยู่ตรงนั้นน่ะไม่รู้โดนหรือเปล่านะ
นี่ไงไม่มีอะไร
อ๋อนึกว่าตูยุ่งเลยอ่ะ
ทำไมกลัวเอบอร์ดเสีย
กลัวไม่ปกเห็นน้องมันแกล้งโขก ตาข่ายมาสองทีไม่เจ็บไงไอ้นี่เจอของจริงเจ็บแต่นั่นน่ะ
<laughs>
โอ้โหเรื่องใหญ่เลยนี่ยังไม่ยังไม่เลิกจับเลยอ่ะ
ผมผมก็นึกว่าเห็นใจเขาโถ่เอ้ยที่ไหนนะ
เห็นใจเขานี่ไงโดนจริงๆ
อ๋อโดนจริงๆนะนี่ไง
แสดงว่าโดนจริงป่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโค้ชน้ำไปดูแผลช่วงนี้พักก่อนแล้วกัน
น่าเดี๋ยวไปดูแผลให้เดี๋ยวไปขยี้ให้